ขอให้อุปสู่สวรรค์คาลัย
เราเสีย แม่แห่งแผ่นดินไป
มาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
อำเภอเมืองนครปฐมครับ
นครปฐมคุณเข้ามาตั้งแต่กี่โมง
มา ตั้งแต่6 โมงเช้ารู้สึกว่าเสียใจมาก ก็หลายหลายหลายอย่างแล้วก็ดีมากหลายโครงการก็ดีมาก เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็เกี่ยวกับพวกน้ำแล้วก็ป่า แล้วก็อะไรหลายอย่างที่แล้วก็ เกี่ยวกับผ้าไหม แล้วก็ช่วยเหลือคนยากคนจน น้ำท่วมที่ไหน พระองค์ท่านก็เสด็จไปตลอด ไม่ต้องเป็นห่วงคนไทยคนไทยปก สามัคคี กันดี ขอให้พระองค์ท่านไปสู่สวรรคาลัยเกิดมาชาติหน้าชาติไหนก็ขอให้ เกิดมา ผมก็จะขอปกป้องผืนแผ่นดินไทยตลอดไป
คนไทยทุกคนใน70กว่าล้านคนเนี่ย ทุกคนรักพระองค์มาก รักเหมือนแม่ จะร้องไห้ปะ แม่ผมเสียไปแล้วพ่อผมเสียไปแล้วแต่ ถ้าผมไม่มาเนี่ยผมผิด แล้วคนไทยที่มานั่งรอทุกคนมาไหว้เนี่ย แม่ทำให้เราเนี่ยเยอะมากกับพอ ถ้าเราไม่มีแม่ คนไทยจะลำบากกว่านี้เยอะ ทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งบุรพกษัตริย์ทุกพระองค์ทั้งพระบรมสานุวงศ์ ของไทยปวงชนราษฎรด้วย ผมมีความรู้สึกว่าเราเหมือนเสียบุคคลสำคัญ ของประเทศไทยของโลก และ ไม่รู้จะพูดอะไรให้มันได้มากกว่านี้ เพราะเราแค่มีความรู้สึกว่า เราเสีย แม่แห่งแผ่นดินไป